ได้ข่าว Product ของคุณเนี่ยทำให้วัยรุ่นอย่างผมเนี่ยชีวิตดีขึ้นจริงเหรอ
อ่าอย่าว่าแต่ดีเลยครับ มันจะแซ่บขึ้นเลยครับผม
แซ่บขนาดนั้นเลยเหรอความฝันของคุณคืออะไร
ความฝันครับ แพลตฟอร์มนี้จะโตที่ไทยนะครับ แต่จะดังไกลระดับโลกครับผม
ผมชอบชอบใน vision ของคุณ
ขอบคุณครับ
ฝันให้ไกลและไปให้ถึง ขอต้อนรับเข้าสู่ Shark Tank Thailand
คุณปัญจพลแก้วนันตา แอปพลิเคชันชื่อ Beber รองรับไลฟ์สไตล์ กิน เที่ยว ดื่มช็อป ยังไม่มีผู้ใช้งาน แต่มีร้านค้าที่พร้อมจะเข้าระบบแน่นอนแล้ว
สวัสดีครับ Shark
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแบงค์นะครับปัญจพลแก้วนันตาครับ ผมเป็น founder ของแพลตฟอร์ม Beber นะตอนนี้เป็น Marketing กับ Operation Manager นะครับ อยู่ที่สตูดิโอฟิตเนสแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาขอเงินลงทุนครับหนึ่งล้านบาทกับหุ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
แอปพลิเคชัน Beber ขอเงินลงทุน หนึ่งล้านบาท แลกกับข้อเสนอหุ้นส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์
แพลตฟอร์ม Beber นะครับ จะเป็นแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งนะครับผมที่จะรองรับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะมีนะครับด้วยกัน ห้า ส่วนนะครับที่ใช้บริการหลักนะครับ ตรงใจกับลูกค้าแล้วก็เราจะมีนะครับด้วยกัน ห้า ส่วนนะครับแฟชั่นช้อปปิ้ง beauty ทุกอย่างนะครับผมส่วนแรกนะครับจะเป็น News อัปเดตนะครับอัปเดตทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อของขายที่ไหนหรือว่ามีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในร้านค้าของ Beber นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่รู้กัน Facebook กับ ไอ จี อ่ะยอดคนที่เห็นเราก็จะน้อยลงนะครับไม่ว่าร้านค้าที่โฆษณาต้องโฆษณาเท่านั้นถึงจะเห็นนะครับคนที่ใช้ก็ไม่ได้เห็นตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นส่วนของบัตรสมาชิกและก็ voucher ต่างๆนะครับ สามารถโดยที่มีอยู่แล้วสามารถนำมาขึ้นเป็นในระบบได้เลยครับ สามารถส่งต่อให้เพื่อนได้ ถ้าจะหมดอายุสมมติเพื่อนไม่ไปก็สามารถส่งต่อให้เพื่อนได้ สะสมแต้มมีทั้งแต้มของร้านที่มีอยู่แล้ว แล้วก็แต้มของ Beber ด้วย เราจะได้สองต่อครับผมส่วน Payment เราจะไม่ยุ่งยากครับ จะใช้ผูกกับ Payment ทั่วไปครับผมโดยที่คนไม่ต้องมาเติมเงินในแพลตฟอร์มของเราให้ยุ่งยากสามารถใช้ได้นะครับ ส่วนที่ สี่ เป็น feedback นะครับเราจะใช้ feedback จริงจากคนที่ใช้นะครับ เพื่อให้ร้านค้าได้ปรับปรุงทั้งสินค้าและบริการให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนที่ ห้า เป็น community มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วครับ ต้องคุยกันกับเพื่อน เวลาอยากไปไหนส่งให้เพื่อนก็ส่งได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรก็ส่งให้ได้นะครับ ทั้ง ห้า อย่างเนี่ยครับเราทำจากคนใช้จริง และก็ร้านค้าที่ใช้จริง ๆทำให้ตอนนี้นะครับอัตราการตอบรับของร้านที่เข้าไปคุยครับไม่มีร้านไหนที่ปฏิเสธครับ การทำเงินของเราจะมาจาก สอง ส่วนนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมกับ Data นะครับในต่อไป Marketing Digital Marketing เนี่ยใช้ Data อยู่แล้ว ส่วนนี้ครับจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่เราจะไม่ได้พูดถึงเบอร์กับอีเมลนะครับผมอันนี้นะครับเป็นรูปแบบนะครับ เป็นบัตรที่จะให้กับร้านที่จะแจกให้กับคนนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเป็นลายครับเพื่อจะได้ add มาได้ครับผม มันจะเป็นอันเล็กนะครับ อันเล็กกับอันใหญ่ อันเล็กก็คือสามารถใช้ได้พกสำหรับเป็นบัตรติดกับกุญแจนะครับ ส่วนอันใหญ่นะครับ ก็ใช้เป็นบัตรปกติ
ขอ
ครับผม
ขอความเข้าใจนิดหนึ่งได้ไหมฮะ คุณบอกว่าหาเงินโดยหนึ่งคือ Database พอมี Database ก็เอาไปเอาไปใช้ในการจะขายโฆษณาหรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือได้เป็นส่วนกลางเป็นคอมมิชชั่นของ
ฟรี
transaction ที่เกิดขึ้น
ใช่ครับเราคิดเฉพาะ transaction ที่เกิดจาก e-payment ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในการที่โคปกติจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหก ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นแพลตฟอร์มอื่นเข้ามาในแพลตฟอร์มเราเราจะเพราะฉะนั้นเราจะได้จริงๆอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง
ก็
สองเปอร์เซ็นต์
คือ
ต่อ transaction e-payment ครับ
ความหมายคือถ้าถ้าคุณมีร้านอาหารหนึ่งร้านเนี่ย เขาต้องซื้อ voucher ผ่านคุณ
ไม่ไม่ไม่ต้องครับร้านค้าคือคิดระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรคือเอามาเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องซื้อผ่านผมครับร้านค้าสามารถคิดเองได้แฟร์กับทั้งคนใช้ทั้งร้านค้าครับผม happy ทั้งคู่
แล้วมันมีอะไรที่เขาจะต้องผ่าน เว็บตัวนี้
อ่าเป็นส่วนการระบบการให้บริการครับถึงความสะดวกสบายเพราะว่าธรรมดา e-payment ก็แค่จ่ายเงินครับซึ่งคนที่ใช้จริงๆแล้วอ่ะใช้ e-payment ต้องการความสะดวกสบายซึ่งปัจจุบันก็มันก็ไม่ได้ให้ความสะดวกสบายมากผมจึงคิดตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับทั้งผู้ใช้และก็ร้านค้าครับจะได้ใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้น เก็บ traction อะไรได้ง่ายยิ่งขึ้นครับแล้วก็ เราจะเจาะจงเฉพาะกลุ่มไลฟ์สไตล์ครับเพราะว่ากลุ่มนี้ยังไม่ได้มีคนมาเล่นเยอะครับผม
เอ่อคุณกำลังจะทำแอปไลฟ์สไตล์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมแอปคือผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นนะแต่ว่าผมคิดว่าคุณควรจะต้อง
ครับ
consider ถ้าคุณจะขายไลฟ์สไตล์นะคุณควรจะ consider เรื่องการแต่งตัวของคุณมากกว่านี้ผมขอผ่านครับ
ได้ ครับผม ตอนนี้สามารถโหลดได้ใน Google แล้วครับแล้วก็สามารถกดได้แล้วก็คือเหลือแค่ระบบการจ่ายเงินกับระบบ บัตรสมาชิกแค่นั้นเองครับ
คือมีในในเว็บ web base แล้ว
มีใน Apple Store แล้วครับผม
แล้วมีในในโทรศัพท์ใน mobile app
มี Mobile App เรียบร้อยแล้วครับผม
มีผู้ใช้งาน
ไม่มีครับยังไม่มีครับแต่ว่ามีร้านค้าที่จะใช้แน่นอนแล้วครับผม
ทำไมถึงยังไม่มีผู้ใช้งานนะครับ
เพราะว่าร้านค้ายังไม่ได้ใช้ครับมันผูกกับร้านค้าเพราะร้านค้าจะเอาไปให้คนครับผมแล้วก็โหลดตรงนั้นเลยเป็นแบบออฟไลน์กับออนไลน์กึ่งผสมกันครับ
ครับก็ ไอไอเดียพวกนี้เนี่ยจะมีอยู่เยอะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราสำหรับผมเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังยังไม่เชื่อในไอเดียอย่างเดียวอาจจะต้องรอจนถึงขั้นตอนที่เป็น execution ละมีการเริ่มทำไปแล้วครับก็ไอเดียนี้ผมขอผ่านไปก่อนครับผม
หนึ่ง
ฉันก็ยังงงอยู่เลยว่า Beber คืออะไร และฉันได้ฟังชื่อ Beber ฉันนึกถึงจัสตินบีเบอร์
ไม่ไม่ไม่ใช่จัสตินบีเบอร์ครับผม
ไม่ใช่ใช่ไหมมันไม่ไม่เกี่ยวเลยอ่ะงั้นฉันต้องขอผ่านนะเพราะไม่เกี่ยวกับจัสตินบีเบอร์
ไม่ใช่บีเบอร์แปลว่าแปลว่าดื่มครับเพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
มัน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 วิธีการหาเงินผมผมก็ยังอยากจะฟังอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าว่าว่ามันหาเงินวิธีไหน
แพลตฟอร์มเนี้ยรูปแบบเนี้ยมันอาจจะดูแปลกๆแต่ในต่างประเทศมันเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเรียบร้อยเลยครับซึ่งเป็นเป็นคนละกลุ่มตลาดด้วยซ้ำแค่เป็น เครื่องดื่มข้างถนนอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้น
แต่แต่แต่วันนี้มันมีอะไรที่คนข้างๆคุณก็จะทำขึ้นมาอีกอันหนึ่งไม่ได้
อ่าด้วย branding ครับเพราะว่า branding branding ของธรรมดาของ
branding branding คือ
อ่าพวกธนาคารเนี่ยครับก็แค่ต้องการจะแค่เอาอ่าค่าธรรมเนียม
อืม
กับ แค่คุยมันมันไม่มีร้านไหนที่ปฏิเสธนะครับซึ่ง transition ร้านพวกนี้อย่างต่ำก็ อ่า commitment ว่าหนึ่งล้านบาทขึ้นไปเพราะฉะนั้นค่า
ตกลงทั้งหมดกี่ร้านนะครับ
อ่าสิบเอ็ดล้านบาทสิบเอ็ดล้านครับจะสร้างเงินต่อล้านอ่ะสิบหนึ่งล้านบาทขั้นต่ำเพราะฉะนั้น transition ที่เขาแจกบัตรเครดิตอาบัตรสะสมแต้มอ่ะส่วนใหญ่อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมและทีนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะผลักดันให้ใช้บัตรแอปของผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต่อเดือนจะอยู่แค่สามล้านอ่าแค่สิบเอ็ดล้านเนี่ยครับจะได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทครับจากที่คิดมาครับผม
Target อ่ะล้านหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลองวัดดวงกับคุณดู ผมผมคิดว่าโอกาส make money น้อยมากแต่จะลองวัดดวงกับคุณ
เดี๋ยวแชร์กับผมไหม
เอาไหม ให้เขา say yes ก่อนไหม
<laughs> ฮะ
ให้เขา say yes ก่อนไหม
ตอนนี้มีดีลวางอยู่บนโต๊ะตอนนี้ครับจากเดิมหนึ่งล้านสามสิบเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งล้านห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สองคนใช่ไหมครับ สอง
สองคน
ถ้าสองคนเราก็รวมกันก็เป็นร้อยผมก็มีคนทำงานนี่ครับเพราะผมว่าคุณกิตก็คงมานั่งคิดเองไม่ได้
ได้ได้ครับ สองคนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
คือสมมุติเอาอย่างนี้ผมก็
ผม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 แชร์กับแกคนละครึ่งก็ได้
คนละครึ่งก็ได้
สำหรับคุณนะคุณมีคุณมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คุณนิชิตาเอาไหม
นะ
ฮะ
ได้ครับ
ผมผมซื้ออีกแล้ว
อ๋อก็เลยใช่
เดี๋ยวกัน
ขอบคุณครับ
ครับ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะน้องรักโอ้เป็นไงบ้างได้ช็อกได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Shark ถึงสองคนเลยทีเดียว
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่ก็ดีครับผมมั่นใจว่ามันต้องเป็นไปได้ครับ
ตื่นเต้นไหม คือเป็นคนที่ชอบนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเริ่มต้นจากความคิดนะครับแล้วก็ความฝันวันนี้เนี่ยคุณก้าวมาถึงจุดที่เรียกว่าไกลมากแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องลำบากต่อเยอะนะ
ครับผม
หวังว่าคุณจะไปถึงจุดที่คุณมุ่งหมายนะครับผม
ครับ
ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณมากที่แวะมาที่ Shark Tank Thailand ครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆ
ผมไม่ได้สนใจ Beber นะผมสนใจทีมว่าเขาสามารถทำแอปมาในราคาอันนี้ได้อย่างคุณหมูคงไม่ต้องเพราะคุณหมูเนี่ยมีคนทำอยู่ประมาณเจ็ดร้อยคน แต่เราเออเราในด้าน Space นี้เนี่ยเราก็เหมือนเราซื้อ know how ซื้อทีม
เราทำมาหลายอันแล้วแม่งเจ๊งไปหลายอัน
เออควรจะเออ startup ต้องเพลาๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไม่มีตังค์ซื้อ
ลองดูอีกอัน